ภาพวัยเด็ก พ่อน็อตแม่ ชม เทียบชัดๆ สายฟ้าพายุ เหมือนเป๊ะสำเนาถูกต้อง เผลอแป๊บเดียวสองหนุ่ สุดฮอตน้องแฝด สายฟ้าพายุ ลูกชายของคุณแม่ซุปตา ชมพู่ อารยา และปะป๊า น็อต วิศรุต เริ่มโตเป็นหนุ่มเข้าวัยสี่ขวบแล้ว แต่กอยยังน่าเอ็นดู แถมยังเป็นที่รักของแฟนคลับทั่วบ้านทั่วเมืองอีกด้วย จะเห็นได้ว่าเวลาที่แม่ ชม มีภาพมีคลิปน่ารักน่ารักของลูกชายฝาแฝด ก็มักจะมีฟีดแบ็กดีๆตอบกลับตลอด ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่า สายฟ้า พายุ เป็นฝาแฝดที่ไม่เอกลักษณ์คาแรคเตอร์ต่างกันชัดเจนมาก โดยพี่สายฟ้าจะได้หน้าตามาจากฝั่งหมามีชั่วโมง แต่นิสัยจะเป็นเด็กขี้อาย พูดน้อยได้พ่อน็อต และไอต้าอ้วงพายุ จะได้ความพูดจาเก่ง ฉะฉานเหมือนแม่ แต่หน้าตาดันถอดแบบปะป๊ามาแม่ ชม บ้านนี้ช่างเป็นส่วนผสมที่ลงตัวจริงๆ ล่าสุดแฟนๆ ได้เผยภาพเทียบกันชัดๆ เป็นภาพวัยเด็กของสี่คนพ่อแม่ลูก ที่เหมือนกันมากๆราวกับ คาพี่ แล้ววางมาเลย